ภาพยนตร์ย้อนวันวานในยุครุ่งเรืองที่สุดของวงการหนังไทยกับผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของผู้กำกับมือรางวัลอย่างอุ๋ยนนทรีนิมิบุตรที่เคยฝากผลงานขึ้นหิ้งไว้มากมายทั้ง 2499 อันธพาลครองเมืองนางนาคและจันดาราที่ครั้งนี้นอกจากจะฝากฝีไม้ลายมือในด้านการกำกับแล้วเขายังนั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้างเองอีกด้วย นอกจากภาพชุดแรกที่โดดเด่นด้วยการวางองค์ประกอบที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศอันละเมียดละไมของยุค 60 แล้วอุ๋ยนนทรียังเผยถึงความในใจที่มีต่อวงการภาพยนตร์ที่เขารักยิ่งผ่านจดหมายรักถึงหนังไทยใจความตอนหนึ่งว่า เป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วที่วงการหนังไทยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวต่างๆมาอย่างยาวนานจากหนังเงียบฟิล์มขาวดำสู่หนังภาค 16 มิลลิเมตรในโรงภาพยนตร์กลายมาเป็นหนังล้อมผ้าหนัดนเร่ขายยาจนมาถึงหนังในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในปัจจุบันผมเชื่อว่ามนต์เสน่ห์ของหนังไทยไม่เคยจางหายไปจากความรู้สึกของคนไทยและยังเชื่ออีกว่าคงมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่ยังอยู่ในความทรงจำของหลายคนมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยความรักและผูกพันกับหนังไทยที่มีผลต่อทั้งความคิดการดำเนินชีวิตและยังถือเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของผมผมจึงมีความตั้งใจ นี่จะทำผลงานภาพยนตร์ขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเพื่อแทนคำขอบคุณให้แก่วงการภาพยนตร์ไทย มนต์รักนักพากย์เรื่องราวการตาหาความฝันของกลุ่มนักพากย์บนรถเร่ขายยาหน่วยที่ 18 ของบริษัทขายยาโอสถเทพยดาที่เรียกลูกค้าด้วยการฉายและพากย์หนังกลางแปลงพวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายในยุคที่วงการภาพยนตร์มาถึงการเปลี่ยนผ่านโดยที่ทั้ง 4 ชีวิตในทีมต้องฝ่าฟันความท้าทายมากมายเพื่อมุ่งไปให้ถึงฝั่งฝัน นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศในบทบาทมานิตหัวหน้าทีมและนักพากย์มือหนึ่งของหน่วยเร่ขายยาหน่วยยอที่ 18 ของบริษัทขายยาโอสถเทพยดาหนูนาหนึ่งธิดาโสพลรับบทเรืองแขสาวช่างฝันผู้มีพรสวรรค์ในการพากย์เสียงที่หาตัวจับยากร่วมด้วยนักแสดงนำมากฝีมืออาอีกไมไมอาทิก้าวจิรายุละอองมณีในบทไอ้เก่าหนุ่มขี้เล่นตัวแทนวัยรุ่นยุค 601 ในลูกน้องของงอทีมของรถเร่ขายยาผู้มีความฝันว่าอยากอยู่หน้าจอสักวันหนึ่งและลุงหมานคนขับรถหนังเร่ผู้ใจดีผู้เป็นเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยดูแลทุกคนในทีมรับบทโดยสามารถ พยัคฆ์อรุณ เตรียมออกเดินทางไปกับรถเร่ขายยาคันนี้ได้ในมนต์รักนักพากย์เร็วๆนี้ที่ Netflix เท่านั้น